มาถึงกันในด่านที่ สาม ของ Co-op Expedition Challenge ของซีซั่นหนึ่งกันแล้วนะครับ โดยด่านที่ สาม ในรอบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งด่านเลย ถ้าหากว่าเล่นไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่เนี่ย อาจจะมีปัญหา เพราะว่ามันจะมีปัญหาในเรื่องของการทำเวลาที่อาจจะทำเวลาได้ไม่ทันนะครับผมจนทำให้เวลาเข้าสู่ห้องบอสเนี่ย มันจะทำให้บอสเนี่ยคลั่งซะก่อน และทำให้เราเนี่ยปิด damage บอสไม่ได้นะครับ จนบอสเนี่ยตีคนละทีแล้วก็ตายไปนะครับผม อ่ะสำหรับด่านสามนะครับ ทีนี้เนี่ยในด่านสามเนี่ยจะมีเงื่อนไขหรือตัวละครอะไรแนะนำในการเล่นบ้างนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยละกันนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปคลิปนี้เนาะ
เกมมือถือสมัยนี้เนี่ยเป็นเกมที่มักจะต้องใช้เวลาในการเล่นและเวลาในการบอทหรือว่าเวลาในการเปิดเกมทิ้งไว้นานๆค่อนข้างที่จะเยอะมากในปัจจุบันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของเกม Roblox ต่างๆนะครับผมอ่ะหรือว่าเกม อาร์ โอ เอ็กซ์ อาร์ โอ เอ็ม หรือเกม Blitz Brave Soul นะครับผมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกมอื่นๆที่ผมอาจจะยังไม่ได้เล่นด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งมันต้องใช้งานในเรื่องของการบอทอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมขอเสนอโปรแกรม ยู จี Phone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับผม ยู จี Phone เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบ Cloud Phone นะครับผมมันเปรียบเสมือนเราเนี่ยมีมือถือเพิ่มขึ้นมาอีกเครื่องหนึ่งที่จะสามารถนำไปทำการเปิดบอทหรือ auto farm ในเกมต่างๆที่พูดถึงก่อนหน้านี้ได้ทั้งวันทั้งคืนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้งไปแล้ว ปิดคอมทิ้งไปแล้ว ปิดเน็ตทิ้งไปแล้ว ตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลา และมันเหมาะมากๆสำหรับคนเล่นเกมในสมัยนี้นะครับ ถ้าหากว่าไม่อยากจะให้มือถือเสียไว หรือว่าไม่อยากจะเปลืองเงินค่าไฟมากเกินไป ยู จี Phone เนี่ยจะค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับ ราคาในการใช้งานเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้นนะครับผม ถ้าหากว่าใครสนใจในการดาวน์โหลด ยู จี Phone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description นะครับผม หรือว่าใส่โค้ด Level ไฟว์ เพื่อรับส่วนลดได้ ยี่สิบ บาท หรือจะนำไปทดลองในการใช้งานก่อนได้เช่นกันนะครับ
ใน Co-op Expedition ด่านที่ สาม นะครับผมเรามาพูดถึงในเรื่องของด่านกันก่อนละกันนะครับ โดยภายในด่านนี้เนี่ยมันจะมีนะครับผมตำแหน่งอะไรที่เราจะต้องเล่น แล้วก็มีตัวอะไรที่แนะนำบ้างนะครับ โดยหลักๆเนี่ยด่านเนี่ยมันจะพุ่งไปค่อนข้างคือเป็นเส้นตรงอยู่พอสมควรนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นเดินขึ้นไปในห้องนะครับเลี้ยวซ้ายจะเจอมอนหนึ่งม็อบนะครับ ห้องขวาจะเป็นห้องที่ค่อนข้างน่ารำคาญอยู่พอสมควร หากไม่เคลียร์ตาม pattern ให้ดีนะครับ ห้องถัดมาก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่ต้องเวลาทำให้ดีนะครับผมอ่าแล้วก็ห้องนี้จะเป็นห้อง puzzle ตามปกติ ที่เรานั้นสามารถที่จะตายได้นะครับผมเพราะว่าห้องถัดไปตรงนี้เนี่ยจะมีจุด heal อยู่นะครับและตรงห้องนี้เนี่ยด้านล่างเนี่ยมันจะไม่มีมอนอะไรนะครับแต่ว่ามันจะมีจุดลับอยู่ที่เราจะเข้าจากบริเวณตรงนี้เรามาตีหุ่นหนึ่งตัวนะครับซึ่งหุ่นตรงนี้เนี่ยจะให้ของที่เป็นเนื้อที่จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับเราค่อนข้างสูงอยู่นะครับแล้วก็มาเคลียร์ห้องนี้เป็นห้องสุดท้ายแล้วก็ไปจบที่ห้องบอสนะครับผมห้องขวานี้นะฮะ โดยตัวละครที่แนะนำนะครับจะมาเริ่มจากตัวละครสายแท้งกันก่อนเลยละกันนะครับ โดยตัวละครสายแท้งที่แนะนำสำหรับด่านนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวของฮอกมานะครับผมซึ่งฮอกมาเนี่ยเป็นตัวละครที่ดีที่สุดแล้ว เพราะว่ามอนภายในด่านเนี่ยจะเป็น monster ไร้ธาตุทั้งหมดเลยนะครับตัวละครที่จะแนะนำส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นธาตุมืดทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับผมสำหรับฮอกมานะครับต่อมานะครับตัว healer เนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นอึนฮาเหมือนเดิมนะครับ buff โจมตีให้เพื่อนได้นะครับลดพลังโจมตีนะครับ heal ได้อย่างต่อเนื่องนะฮะไม่มีเหตุผลอื่นที่จะไม่ใช้ตัวละครตัวนี้นะครับอึนฮาก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมสำหรับการเล่นคอนเทนต์ในด่านสามนะครับ สุดท้าย Damage Dealer เนี่ยก็จะเป็น สาม ตัวละครที่จะแนะนำด้วยกันนะครับ โดย สาม ตัวละครตัวนี้เนี่ยที่จะแนะนำเนี่ยที่เราจะมาพูดถึงก็คือ สอง ตัวละครหลักๆเนี่ยผมคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะมีอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือตัวละครตัวแรกที่จะเป็นตัว Damage Dealer ระยะใกล้นะครับ อย่างเบดจอมเวทมินจะมีหน้าที่ในการเคลียร์มอนได้ค่อนข้างที่จะดี แล้วก็ damage ต่อเนื่อง แล้วก็ถึกอยู่พอสมควรนะครับ หนึ่ง ตัวนะครับ โดยของที่เราจะใช้งานเนี่ยก็จะเน้นหลักๆไปในด้านพลังโจมตี และควรจะใส่สร้อยมิโนทอร์ด้วย เพื่อที่จะให้ cooldown ของ skill เนี่ยเร็วแล้วก็แรงนะครับอ่ะเพราะว่ามันจะเป็นส่วนที่ช่วยในการเคลียร์มอนได้เร็วอยู่พอสมควรนะครับ อันนี้ก็คือ หนึ่ง ตัวนะครับ ตัวต่อมาเนี่ยผมอาจจะยังไม่ได้ปั้นไว้นะครับ ใน ไอ ดี เนี่ยก็ยังมีติดอยู่นะครับ ก็จะเป็นตัวของลูปิน่านะครับผมอ่ะสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะเหตุผลที่ใส่ลูปิน่าเข้าไปเนี่ยเพราะว่าเขาจะทำให้เราเนี่ยเพิ่มในเรื่องของเปอร์เซ็นต์การตีติด critical ให้แท็บทีมของเราได้สูงสุดจนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทำให้การโจมตีเนี่ยก็จะติด critical ทุกดอกนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวของลูปิน่าเนี่ยมัน damage ค่อนข้างที่จะแรงมากๆด้วยเช่นกันนะครับก็ใช้งานควบคู่กับเบ็ดนะครับผมไปอีกหนึ่งตัวในการเล่นด่านนี้นะครับผมและตัวสุดท้ายเนี่ยที่จะแนะนำเพิ่มเติมเนี่ยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมเนี่ยอาจจะไม่มีเช่นกันเดี๋ยวขอออกไปหน้าสมุดก่อนละกันนะครับทำไมเขาถึงเลือกใช้ตัวละครตัวนั้นกันจะได้รู้กันง่ายๆเลยนะฮะ อีกตัวละครตัวหนึ่งนะครับผมจะเป็น damage ธาตุมืดเหมือนกันนะฮะเอออยู่ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวละครตัวนี้เลยนะครับอย่างตัวของซึมิเระนะครับโดยซึมิเระเนี่ยก็จะมีในเรื่องของความสามารถในการโจมตีเนี่ยค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรนะครับเปอร์เซ็นต์คีก็สูงนะครับแต่ว่าตัวของซึมิเระเนี่ยอีกหนึ่งในตัวละครที่ damage ค่อนข้างจัดจ้านมากในการฆ่ามอนตัวใหญ่ๆได้อย่างง่ายดายนะครับผมหรือว่าโจมตีบอสได้อย่างง่ายดายเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยจะมี skill ที่มาจาก skill อาวุธเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงอยู่พอสมควรอยู่นะครับอ่ะแรงอยู่พอสมควรอยู่นะครับผมทำให้ damage ที่จ่ายออกมาค่อนข้างเยอะบวกกับตัวของ passive ของเขานะฮะที่เป็น skill ที่สองที่จะทำการแยกเอาออกมาซึ่งมันจะได้ในเรื่องของ damage เพิ่มเติมอะไรเพิ่มเติมพวกนี้ด้วยนะฮะแต่ว่าในเรื่องของการเคลียร์ monster เนี่ยอาจจะไม่ดีมากเท่าไหร่นะครับก็อาจจะต้องพึ่งเพื่อนคนอื่นในการเคลียร์ monster แทนนะครับผมซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องใช้ควบคู่กันไปว่าเราจะใช้งานคู่กับตัวของเบ็ดหรือว่าจะใช้งานคู่กับตัวของลูปิน่านะครับผมเพราะว่าทั้งสองตัวละครตอนนี้เนี่ยใช้งานคู่กันได้ทั้งคู่เลยนะครับผมอืมสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นความสามารถของซึมิเระนะครับที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยสร้างความเสียหายได้ค่อนข้างรุนแรงนะครับทำไมมันถึงรุนแรงล่ะดูตรงนี้สิความเสียหายที่เราสร้างได้นะครับผมเป็นความเสียหาย skill เนี่ยสร้างได้เพิ่มอีกถึง หนึ่งร้อยเจ็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันทำให้ตัวละครตัวเนี้ยมันแรงมากๆ ถ้าหากว่าไปเปรียบเทียบกับตัวของเบสใช่ไหมอ่ะเปรียบเทียบกับตัวของเบสเนี่ยเบสไม่มีความสามารถในเรื่องของการเพิ่มโจมตีสูงขนาดนั้นนะครับเขาเพิ่มแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง แต่ตัวเขาเนี่ยเขาตีแรงอยู่แล้วนะครับ ถ้าเบสลดเกราะให้นะครับผมแล้วก็ซูมิเรตีเนี่ยก็บอกเลยว่าแรงจริงๆนะครับ ส่วนตัวของลูบิน่าเนี่ยก็ไม่ได้มีความสามารถที่เพิ่ม damage เยอะขนาดนั้นเหมือนกัน ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันกับเบสแหละ มันก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ แต่ว่าเดิมทีเนี่ยตัวของซูมิเรสเนี่ยไม่ค่อยมีคนปั้นเยอะขนาดนั้น ก็เลยไม่ค่อยอยากจะแนะนำมากเท่าไหร่นะครับ ก็ใช้เป็นสองตัวละครนี่แหละ ไม่ต้องไปปั้นมันหรอก เพราะว่ายังไงสองตัวละครเนี้ยมันก็ใช้งานได้อยู่แล้ว ถ้าหากว่าใครไม่ได้ปั้นนะ แต่ถ้าปั้นมาก็คือจับมาได้เลยนะครับ แต่จะจับมาสองตัวนะครับผมไม่งั้นมันเคลียร์มอนช้านะฮะ ให้จับมาแค่ตัวใดตัวหนึ่ง แล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยก็คือเล่นเบ็ดก็ได้ เล่นลูปิน่าก็ได้ประมาณนั้นนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น comp ทีมหลักๆนะครับที่จะแนะนำเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะไปดูวิธีการเล่นนะครับผมในคลิปหลังจากนี้กันเลยละกันนะฮะ โดยทีมที่ผมใช้งานเนี่ยก็จะมีตัวของลูปิน่าหนึ่งตัวนะครับผมเป็นตัว damage แล้วก็เบสหนึ่งตัวเป็นตัว damage นะครับแล้วก็มีฮอกมาเป็นตัวแท้งแล้วก็อึนห้านะครับหนึ่งตัวเป็นตัว damage เลยก็คือจัดแบบนี้เลย และทุกคนเนี่ยใส่ gem ในตอนนั้นเนี่ย gem ไม่ได้เยอะมากนะครับ gem เนี่ยก็จะโดนลดอยู่ที่สามระดับนะครับโดยส่วนใหญ่แต่ละคนเนี่ยก็จะใส่เพียงแค่ gem สี่แล้วก็ gem ห้าเท่านั้นนะครับไม่ได้มี gem หกหรือว่า gem เจ็ดกันนะครับผมอันนี้เนี่ยก็ถือว่า gem ค่อนข้างน้อยอยู่ แต่มันก็สามารถผ่านได้นะครับเผื่อว่าบางคนเนี่ยเอออาจจะมาลงช้าและไม่ได้ลงตั้งแต่สัปดาห์แรกๆนะครับแต่ถ้าคนที่แบบว่า gem หกขึ้นไปบวกๆแล้วเนี่ยก็คือชิลแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าก็ควรจะรู้ pattern ในการเล่นเอาไว้เพราะว่าจะได้ไม่ลำบากชีวิตมากเกินไปนะครับโดยในห้องแต่ละห้องเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของตัวละครแต่ละตัวที่จะต้องรู้แล้วก็ทำหน้าที่กันด้วยว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้นะครับผม เริ่มด่านมานะครับไม่มีอะไรมากก็คือวิ่งไปเลยนะครับวิ่งไปแล้วก็ไปจ่อห้องตรงด้านซ้ายนะครับห้องด้านซ้ายตรงนี้เนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือให้ตัวแท้งเนี่ยวิ่งออกไปก่อนนะครับให้ตัวแท้งวิ่งออกไปก่อนเพราะว่าจะมี monster ตัวหนึ่งที่เราเคยเจอตรงด่านสองนั่นแหละที่มันจะล็อกเป็นสี่เหลี่ยมซึ่งมันจะกระโดดเข้าหาตัวแท้งก่อนแต่ว่าตรงนี้เนี่ยบางครั้งมันก็อาจจะหลุดเข้ามาหาฝั่งเราด้วยถ้าหากเดินเข้าไปแล้วประมาณหนึ่งนะครับแล้วบอสใกล้ๆจะปล่อย skill เนี่ยให้พยายามกดยั่วยุไว้ด้วยมันจะทำให้ตัวบอสเนี่ยไม่หลุดมาฝั่งเรานะครับแล้วก็ที่ถามสามคนที่เหลือเดินมาเหยียบตรงนี้นะครับผมอ่ะสามคนที่เหลือเดินมาเหยียบวงไฟวงใหญ่นะครับส่วนแท้งเนี่ยไปยืนรอบอสตรงด้านซ้ายนะครับซึ่งจะมีวงไฟวงเล็กอยู่ซึ่งวงไฟตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราเหยียบไม่หมดมอนเนี่ยจะตีแรงขึ้นแล้วก็ถึกขึ้นทำให้เราเนี่ยเคลียร์มอนช้านะครับเพราะฉะนั้นต้องเหยียบทั้งสองจุดนี้เนี่ยให้ไฟดับหมดก่อนนะครับผมและหลังจากนั้นก็จะมีพวกเสือจำนวนหนึ่งนะครับโดดเข้ามาตรงนี้เนี่ยแทงก็ยั่วยุอีก skill หนึ่งนะครับอาจจะเป็น skill อาชีพก็ได้หรือว่าจะเป็น skill ตัวเองก็ได้ให้ดูดเข้ามาหาตัวเองทั้งหมดเพื่อที่จะให้อีกสามคนที่เหลือเนี่ยโถม skill อาวุธใส่เพื่อที่จะสังหารศัตรูพวกนี้ตายให้หมดเลยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นจุดแรกที่ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผม ก็แค่นี้เองนะครับ ลำบากไม่เท่าไหร่นะฮะ ต่อมาจุดที่สองจะเป็นจุดที่อาจจะมีหลายๆคนเนี่ยค่อนข้างตายกันเยอะ เพราะว่าจะเป็นจุดที่มีทั้งเสาเลเซอร์ แล้วก็มีทั้งเสาพิษ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหน้าที่ของตัว damage ก็คือการเคลียร์เสาไปทีละจุด แล้วก็หน้าที่ของตัวแท้งเนี่ยจะมีหนึ่งจุดที่จะต้องทำ แล้วก็หน้าที่ของ support เนี่ยจะต้องสังเกตให้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เดินกันไปก่อนเลยละกันนะครับ เดินมาจุดแรกนะครับผมเสาตรงนี้ให้ทำการเคลียร์ แล้วข้างหลังมันจะมีตัวอีกาที่จะยิงลูกม่วงๆมาอย่างรวดเร็วแล้วก็ต่อเนื่อง แท้งเนี่ยเดินมาต้องรีบมาเปิดโล่ให้กับเพื่อนนะครับผม เพราะไม่งั้นเนี่ยจะโดนลูกม่วงๆเนี่ยตีตายกันหมดนะครับ แล้วก็เคลียร์เสาไปนะครับ หลังจากเคลียร์เสาแรกได้แล้วเนี่ยก็รีบเคลียร์เสาที่สองนะครับ ก็อยู่ตรงด้านขวาตรงนี้นะฮะ เคลียร์ให้เสร็จแล้วก็เคลียร์ให้ทันนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ยืนนะครับ ผมอย่าเดินไปเสาที่สามนะครับ เพราะมันจะไม่ทันแล้วนะครับ ให้ยืนอยู่บริเวณตรงหัวมุมตรงนี้ก่อน และจะสังเกตเห็นได้ว่าตรงเสาพิษที่อยู่ตรงกลางเนี่ยมันจะใกล้ระเบิดแล้วนะครับ เมื่อไหร่ที่เสาพิษทำการระเบิดเนี่ยใส่เพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยให้อึนฮารีบกดล้างให้เพื่อนทันที นั่นก็คือ skill heal ของอาชีพของตัวเองนั่นแหละ มันจะช่วยแก้สถานะผิดปกติหรือว่า ซี ซี ให้กับเพื่อนเราได้ จะทำให้เพื่อนเราเนี่ยไม่ติดเลือดไหลตายนะครับ แล้วก็ยืนรอตรงนี้จนกว่าเลเซอร์จะหมดนะครับ ล้างทั้งเกาะทั้งอะไรพวกนี้ด้วยนะครับผม แต่อันนี้น่าจะ cooldown ช้าไปนิดนึงนะครับ แล้วก็เคลียร์ข้างในต่อนะครับ อ่ะแค่นั้นเองไม่มีอะไรนะครับ พอเสาฮิวระเบิดนะครับ อึนฮาก็ล้างให้เพื่อนนะครับผม อ่ะเสาฮิวระเบิดอึนฮาก็ล้างให้เพื่อนแค่นี้เอง แล้วก็เดินกลับข้างนอกอีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็คือเคลียร์เสาไป อันนี้เนี่ยเคลียร์ไปแบบไม่ต้องหยุดเลยนะครับ เพราะถ้าหยุดเนี่ยเสาตรงนี้เนี่ยจะฉีดเราตายนะครับ แต่ถ้าเราหยุดเนี่ยก็คือเวลาจะช้าจะทำให้ตัวของเกจคลั่งเนี่ยมันจะมีปัญหานะครับ อืม เกจคลั่งเนี่ยมันจะเร็วเกินไปแล้วเราเนี่ยไปตีบอสไม่ทันนะครับ ต่อมาในห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญเลยนะครับ ซึ่งในห้องนี้เนี่ยจะมี monster ตัวใหญ่ตอนเริ่มแรกเนี่ยสองตัวด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ที่มันจะยิงลูกไฟห้าลูก หน้าที่แท้งนะครับ เดินไปยืนมองหน้ามันนะครับผม แล้วก็รอกด taunt ในจังหวะที่ใกล้ๆจะโจมตีนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับผมจะมีถังระเบิดแล้วก็ก้อนหิน แล้วก็ด้านขวาเองก็เช่นกันนะครับ แล้วมันจะมีตัวของคบเพลิงไฟนะครับผมที่เราจะต้องเหยียบวงเวทไฟพวกนี้เนาะ อ่ะ หน้าที่ที่เราต้องทำก็คือแบ่งให้กับตัว damage เนี่ย กับตัว heal เนี่ยจะไปซ้ายหรือไปขวาก็ได้แล้วแต่นะครับผม เพื่อที่จะตีถังให้ระเบิด แล้วก็เข้าไปเหยียบวงไฟให้หมด ส่วนแท้งก็ยืนมองหน้าบอสไปเลยนะครับ ยืนมองหน้ามอนไปเลย แล้วก็รอให้มันยิงไฟแล้วก็เปิดโล่รับนะครับ อย่าลืมเปิดโล่รับนะครับ ถ้าไม่เปิดโล่รับนั่นตัวแตกได้นะครับผม อันนี้ก็รอกันนะฮะ ไม่ได้มีอะไรนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยไอ้ monster ตัวนี้เนี่ยมันจะมีความสามารถอีกอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันน่ะจะเลือก target ในการโจมตีตัวละครตัวที่ยืนไกลสุดเป็นอันดับแรกใน skill ต่อไปนะครับ นั่นก็คือ skill พุ่งชน ตรงนี้เนี่ยให้ตัวแท้งที่รับไฟเสร็จแล้วเนี่ยเดินถอยหลังลงมาตรงหินบริเวณล่างๆ ส่วนตัว damage เนี่ยก็คือยืนรอซ้ายรอขวาเหมือนเดิมนั่นแหละ พอวงไฟเนี่ยครบเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้ทำการใส่ skill นะครับผมอาวุธเข้าไปใส่สองตัวละครนี้เลยนะครับ ถ้าหากว่าติด chain ก็ chain ได้เลย แต่ถ้าหากว่าไม่ติด chain เนี่ยก็มารวมบริเวณตรงนี้นะครับ ก็คือมันจะโฟกัสตัวละครที่อยู่ไกลก่อน เพราะฉะนั้นคือไม่ต้องไปสนใจอะไรมากนะครับ ถ้าหากว่าเรายืนอยู่ตรงด้านบนเนี่ยมันไม่ได้โฟกัสเรานะครับ มันก็คงจะโฟกัสแทงอยู่แล้วตามปกติเนาะ ก็ยืนรอให้มันมารวมจุดเดียวกัน แล้วก็ค่อยโถม skill อาวุธอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้มันเนี่ยโดนฆ่าตายให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะ เพราะอย่างที่บอกไปถ้าช้าเนี่ยก็คือบอสคลั่งนะครับ ตีไม่ทัน ถัดมาอีก phase หนึ่งนะครับ จะมีตัวของด้านซ้ายเนี่ยเป็นอีกาสามตัวนะครับผมที่จะคอยระเบิดสร้างความเสียหายใส่เราเรื่อยๆนะครับ รีบเคลียร์ด้านด้านซ้ายก่อนเป็นอันดับแรกนะ ส่วนด้านขวาเนี่ยมันจะเป็นตัวของหมาชิบะ ซึ่งหมาชิบะเนี่ยมันเป็นตัวตีใกล้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวตีใกล้มันจะเดินมาหาเราเองในตอนหลัง เราก็เคลียร์ด้านซ้ายตรงนี้แหละให้เสร็จนะครับผม ตัวแท้งจะเปิดโล่รับ damage ให้เพื่อนไปก็ได้นะ หรือว่าจะไม่เปิดก็ได้ก็คือได้หมดเลยนะครับ แล้วก็มารวบหมาทีหลังนะครับ อ่ะ ก็ค่อยตีกันไปนะครับผม ต่อมาอีกจุดหนึ่งนะครับ มันจะมีตัวระเบิดด้านขวานะครับ ที่จะเป็นตัวของแรคคูนนะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะทำการเลือก target ไม่รู้ว่าจะเลือกหนึ่งคน สองคนก็แล้วแต่นะ แต่ส่วนใหญ่ก็คือถ้าไม่ลงหัวตัวเดียวก็จะลง อ่า ลงหัวสามตัวนะครับ ไปที่ตัวเดียว แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะโดนแค่ตัวหนึ่งนะฮะ ถ้าใครโดนระเบิดหลายลูกเนี่ย ก็คือให้วิ่งหลบบริเวณด้านบนก่อน แล้วคนที่เหลือทั้งหมดเนี่ยเดินลงไปตีด้านล่างนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าทำได้เนี่ยแทงก็ควรจะดึงเอาไว้นะฮะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะดึงไม่ค่อยทันหรอก เพราะว่าบอสจะล็อกก่อน แล้วเราค่อยลงไปเคลียร์ให้เสร็จนะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็คือง่ายได้นะครับ ถัดมาห้อง puzzle นะครับผม ห้อง puzzle เนี่ยมันจะเป็นห้อง puzzle ที่มีแท่นกระโดดไปด้านซ้ายกับแท่นกระโดดไปด้านขวาเพื่อเข้าไปเหยียบสวิตช์ ซึ่งสวิตช์เนี่ยเราก็ต้องเหยียบสวิตช์ขึ้น อ่า ด้านล่างกับด้านบนให้หมดเพื่อที่จุดไฟ แล้วพอจุดไฟเสร็จเนี่ยประตูตรงนี้ก็จะเปิด ด้านขวาก็เหมือนกันนะครับผม แต่ด้านขวาเนี่ยมันจะสุ่มนะว่าด้านซ้ายจะเป็นพื้นแดงหรือว่าด้านขวาจะเป็นพื้นแดงนะครับ แนะนำว่าให้เป็นตัว support ละกัน เพราะว่าจะโดน damage น้อยที่สุด ส่วนตัวละคร damage เนี่ยก็ให้มายืนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เหยียบสวิตช์ให้หมดเพื่อที่จะเปิดประตูนะครับผม อ่ะ เหยียบสวิตช์ให้หมดเพื่อที่จะเปิดประตูให้หมด และหลังจากนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยมาทำการเหยียบสวิตช์ตรงนี้ต่อ ถ้าเปิดหมดแล้ว อันนี้คือผมลืมเปิดนะฮะ ยังเหลือสี่จุดข้างบนก็รอให้เขาไปเปิดก่อนนะครับ เพราะว่าจะตายแล้วนะครับผม อ่ะ โอเคนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยสวิตช์ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นระบบอยู่สองระบบที่ว่าเราเนี่ยต้องเหยียบสวิตช์สลับไปสลับมาบนทีล่างทีบนทีล่างที ซึ่งตรงนี้เนี่ยให้แบ่งหน้าที่กันไปเลยนะครับ ว่าใครจะไปทางซ้าย ใครจะไปทางขวา และใครจะเหยียบข้างล่าง ใครจะเหยียบด้านบน ก็ให้คนหนึ่งเนี่ยไล่เหยียบจากด้านบนเนี่ยไปด้านซ้าย ส่วนคนอีกคนเนี่ยไล่เหยียบจากด้านล่างไปด้านซ้ายนะครับ เลือกหน้าที่กันไปนะครับ อืม ประมาณนี้ แล้วก็อย่าลืมตีหุ่นให้หมดด้วย เพราะว่าหุ่นพวกนี้เนี่ยมันจะได้ item ที่แบบว่าชิ้นหนึ่งเนี่ยได้เพิ่มพลังโจมตี ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือมันจะ drop ตลอดแล้ว drop จากหุ่น drop จากมอนนะครับผม แปดสิบสาม ชิ้น แล้วด้านหน้าเนี่ยจะมี checkpoint อยู่ ถ้าไม่ตายไม่ต้อง heal นะครับ เดินข้ามไปเลย เพราะมันเสียเวลานะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยให้อีกสามคนนะครับเข้าในห้องด้านขวาไปตีมอนรอก่อน และอีกคนหนึ่งนะครับผมลงมาด้านล่างที่เป็นห้องลับเพื่อตีหุ่นตัวนี้ เพราะว่าได้ item อีกเยอะเลยนะครับ ซึ่งมันจะได้เนื้อมาค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร ภายในห้องนี้เนี่ยมอนตัวแรกที่เราจะเจอก็คือหุ่น dummy อันใหญ่ที่เราจะต้องตีให้ทัน อ่า ก็จะเรียกว่าให้ทันไม่ถูกหรอก ตีให้แตกนะครับ เลือดประมาณร้อยหนึ่งนะครับ ในระหว่างนั้นก็จะมีกีกี้ที่มันมีโล่มานะครับ ออกมาจากตรงนี้ซึ่งเราไม่ต้องสนใจไอ้พวกลูกน้องหรอก ตีหุ่นให้แตกไปเลยนะครับ อ่า ตีหุ่นให้แตกไปเลย พอหุ่นแตกก็คือมอนมันจะตายหมด และตรงหุ่นเนี่ยมันจะมีแท่นไฟนะครับ หนึ่งอันให้เราไปเหยียบแท่นไฟตรงนี้ด้วย เพราะว่าถ้าเหยียบไม่หมดเนี่ย อ่า ถ้าเหยียบไม่หมดเนี่ย มันจะทำให้โล่ที่อยู่รอบๆหุ่นอะไรพวกนี้กับมอนที่อยู่ตรงด้านซ้ายเนี่ย มันจะตีไม่เข้านะครับ อืม แล้วก็พอเหยียบเสร็จแล้วเนี่ยก็ค่อยๆเคลียร์หุ่นตรงนี้ให้หมดนะครับ เพื่อเก็บ damage ต่อ แล้วก็ไปไล่เคลียร์มอนจากตรงนี้นะครับ หลังจากที่เคลียร์มอนตรงนี้เสร็จนะครับผม phase ถัดมาเนี่ยก็จะมีจิ้งจอกนะครับ เกิดหนึ่งตัว แล้วก็เสือสองตัว ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่ต้องระวัง แล้วก็ support เนี่ยควรจะทำหน้าที่กับแทงค์ให้ดีด้วย เปิดมาปุ๊บแทงค์กดยั่วยุก่อนเลยนะครับหนึ่งครั้ง แล้วแทงค์ไม่ต้องวิ่งไกลนะครับ ให้มารวมที่ตัวของจิ้งจอก และ damage dealer อีกสองคนเนี่ยก็ไปกระทืบจิ้งจอกเลย แล้วอึนฮาเนี่ยก็พยายามปาหน้ากากเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้โดน damage เยอะ และให้สังเกตตัวของจิ้งจอกตัวนี้ให้ดีนะครับ ก็จะมีการโจมตีสองรอบนะครับ รอบแรกเนี่ยก็จะระเบิดล็อกตัวที่กำหนดนะครับหนึ่งครั้งนะครับผม ไม่รู้ระเบิดที่ใครนะครับ ตัวละครที่โดนระเบิดจะโดนลด defense อ่านี่โดนผมนะครับ โดนลด defense นะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยยังไม่ต้องสนใจนะครับ ให้มาดูที่การโจมตีที่สองต่อนะครับ การโจมตีที่สองเนี่ยเขาจะระเบิดนะครับผม อ่ะเป็นระเบิดแต่ไม่สร้าง damage นะ แต่เป็นการระเบิดเพื่อที่จะลดเกราะศัตรูทั้งหมด ซึ่งตรงนี้แหละ พอระเบิดครั้งที่สองเนี่ย อึนฮาจะต้องทำการล้างให้กับเพื่อนร่วมทีม อ่ะ อันนี้ก็คือในรอบนี้ตอนผมเล่นเนี่ยผมไม่ได้บอกให้เขามารวมตรงนี้นะ อ่ะแต่ว่าตอนหลังเนี่ยก็คือมารวมกันแล้วนะครับ ซึ่งมันจะเคลียร์มอนได้เร็ว เคลียร์เสือได้เร็วนะครับ ซึ่งตรงนี้พอระเบิดปุ๊บเนี่ยอึนฮาต้องล้างทันที แล้วพอมันล้างมันไม่โดนลดเกราะเนี่ย เวลาโดนเสือมันชนเนี่ยมันไม่ไม่ตายนะครับ มันไม่เจ็บนะครับ ก็คือตัว damage ก็โดนไม่ตาย ตัว heal ก็โดนไม่ตายนะครับ มันจะทำให้รวบมอนทั้งหมดได้เร็ว แล้วก็เคลียร์ได้เร็วนะครับ เพื่อที่จะไปเก็บเวลาที่เหลือเนี่ยใส่บอสนะครับผม อ่ะ อันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะฮะ แล้วก็ที่เหลือก็พยายามเคลียร์มอนให้เสร็จก็จะเข้าสู่ห้องบอสแล้วเห็นไหมว่าถ้าหากว่าเราไม่ได้รวบมอนเอาไว้เนี่ย มันก็จะเคลียร์มอนช้านะครับผม และแท้งก็ไม่ได้โดนล้าง debuff ด้วย มันก็จะโดนมอนตีเจ็บอยู่ ทีนี้ถัดมาเรื่องของบอสเนี่ย pattern การโจมตีเผื่อบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ให้จำเอาไว้อย่างหนึ่งเลยก็คือ เวลาเราเข้าเข้าห้องมาปุ๊บเนี่ย บางครั้งเนี่ยบอสมันอาจจะไม่ได้ล็อกตัวแท้งให้สังเกตดูให้ดีก่อนว่าลูกไฟชุดแรกเนี่ยจะโดนใครนะครับ ให้เอาออกไปให้ไกลที่สุดที่ไม่ได้อยู่ตรงบอสนะครับ อันนี้ก็คือจะล็อกไปที่แท้งนะครับ โดยถ้าหากว่าเราโดนล็อกอ่ะสมมุติว่าเอ้ย รอบนี้แท้งโดนล็อก รอบต่อไปให้จำได้ว่า ถ้าหากว่ารอบแรกเข้ามาในห้องเนี่ยแท้งเป็นคนที่โดนล็อกโดน skill ลูกไฟนี้เนี่ยให้จำว่ารอบต่อไปที่บอสจะปล่อยลูกไฟนี้อีกครั้งนึงเนี่ยเขาก็จะโดนล็อกอีก เพราะฉะนั้นพอถึงจังหวะตรงนี้เนี่ยก็ให้ลากไปให้ไกล แต่ถ้าตัว sup โดนล็อกก็ให้ sup ลากไปให้ไกลในรอบแรกแล้วก็รอบสองก็ให้จำไว้ว่าตัวเองเนี่ยก็จะโดนอีกเช่นกันนะครับ อ่ะปล่อย skill ไปนะครับและ skill ที่สองบอสก็จะทำการ warp แล้วก็กระโดดตบนะครับผมใส่ใครก็ได้นะครับแบบสุ่มซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะหลบยากนิดนึงนะครับและ skill ที่สามอันนี้เนี่ยจะเป็นลูกไฟนะครับเรียกมาใส่ตัวนะครับไม่ยากสักเท่าไหร่ก็ให้สังเกตดูว่าเราจะต้องวิ่งขึ้นบนหรือต้องวิ่งไปด้านซ้ายนะครับหรือด้านขวานะครับหลักๆให้คิดแค่นี้ก็พอเพราะว่ามันจะมีจุดที่ถ้าหากลูกไฟอยู่ตรงด้านบนเนี่ยด้านข้างมันก็จะมีจุดให้เราวิ่งนะครับให้เราวิ่งออกซ้ายแต่ถ้าหากว่าด้านบนเนี่ยมันเป็นระหว่างกลางแบบนี้ก็คืออยู่ซ้ายอันนึงอยู่ขวาอันนึงก็ให้วิ่งขึ้นบนเลยนะครับจะได้ไม่เจ็บ นะฮะประมาณนี้นะครับ ต่อมาอีก skill หนึ่งก็คือ skill พุ่งชนของบอสซึ่ง skill พุ่งชนของบอสเนี่ยมันจะมีการทิ้งลูกไฟเขียวๆหรือว่าม่วงๆเนี่ยออกไปตามทางด้วยโดยวิธีหลบ skill นี้เนี่ยง่ายนิดเดียวนะครับให้เดินไปที่ด้านซ้ายสุดของขอบจอหรือว่าด้านขวาสุดของขอบจอยืนนิ่งๆเลยไม่ต้องทำอะไรหรือว่าด้านบนสุดของขอบจอก็ได้นะครับผมยืนนิ่งๆเลยไม่ต้องทำอะไรแต่ไม่ใช่ด้านล่างสุดของขอบจอนะด้านล่างสุดของขอบจอเนี่ยจะโดนแล้วบอสเนี่ยมันก็จะกระโดดมั่วนะครับไปมาอย่างนี้นะครับผม ซ้ายขวาแล้วมันจะไม่โดน damage นะครับ อ่ามันจะไม่โดน damage นะครับเห็นไหมอย่างที่ผมบอกเลยว่าถ้าหากว่าจบ skill โดดเสร็จแล้วเนี่ยสามครั้งบอสก็จะยิงลูก skill นี้อีกแล้วมันจะล็อกไปที่แท้งก่อนเป็นตัวแรกนะครับ ถัดมาพอเลือดบอสเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะมี monster ตัวหนึ่งที่เป็นหมาจิ้งจอกที่มันเป็นตัวลด defense ก่อนหน้านี้ที่เราเคยเจอนั่นแหละนะครับตรงนี้เนี่ยให้รีบเคลียร์ให้ไวนะครับให้ตัว damage ลงมาไล่เคลียร์ตัวของอ่าตัวนี้ให้เร็วที่สุดนะครับผมเพราะไม่งั้นเนี่ยโดนลดเกราะแล้วโดนบอสตีเนี่ยอาจจะตายได้นะฮะถ้าเราโดนลดเกราะอึนฮาต้องรีบล้างนะครับไม่งั้นคือเพื่อนเจ็บ นะครับผมอืมแล้วก็ skill พุ่งอะไรพวกนี้ก็หลบหลบตามปกติเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ แล้วก็หลบ skill ไปเรื่อยๆถัดมาเนี่ยพอบอสเหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไม่ถึงนะ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะมีบอสตัวใหญ่นะฮะจะมีมอนตัวใหญ่ที่มันเป็นล็อกแบบสี่เหลี่ยมนั่นแหละใครโดนกระโดดใส่แล้วโดนล็อกเนี่ยก็จะไม่สามารถเดินได้อันนี้เนี่ยให้ตัวแท้งเนี่ยลากไปตรงไหนก็ได้นะฮะลากไปตรงไหนก็ได้ก่อนสักจุดหนึ่งแล้วให้มอนเนี่ยกระโดดใส่ก่อนแล้วพอมอนกระโดดใส่ปุ๊บให้ตัว damage เนี่ยไปช่วยรีบลุมกระทืบนะครับรีบลุมกระทืบนะเพราะว่าถ้าไม่รีบลุมกระทืบเนี่ยแทงอาจจะตายได้เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ตายจากมอนหรอกแต่มันจะตายจากไอ้ลูกบอลเขียวๆเนี่ยไอ้ลูกบอลม่วงๆเนี่ยที่บอสมันจะยิงออกมาแล้วมันกระจายบนพื้นเนี่ยแหละ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะหนีออกไม่ได้นะครับเราก็เลยต้องรีบรีบฆ่าตรงนี้ไปก่อนนะฮะ อ่ะพอฆ่าเสร็จแท้งจะได้แบบว่าวิ่งหนีได้นะครับเห็นไหมเพราะว่าแท้งโดนล็อกนะครับถ้าตะกี้เนี่ยเคลียร์ไม่ทันก็คือโดนไฟตรงนี้ตายได้นะฮะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีจุดหนึ่ง phase หนึ่งที่มันโดนข้ามไปแล้ว แต่อันนั้นเนี่ยถ้าหากว่ามันใช้อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันละกันนะ เพราะว่ามันอาจจะโดนข้ามจากตอนติด chain รอบแรกนะครับ อ่ะ มันน่าจะมี skill ใช้อีกรอบหนึ่งนะฮะ อ่ะ มันจะเป็น skill นี้เลยนะครับ skill นี้เนี่ยจะเป็น skill ที่บอสเนี่ยจะทำการล็อก target หนึ่ง target และจะมีแสงเลเซอร์จะยิงจากฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาสักอันหนึ่ง ให้เราเนี่ยถ้าหากว่าใครโดนล็อกเนี่ยให้วิ่งเข้ามุมเลย สักมุมหนึ่งนะครับผม อ่ะ สักมุมหนึ่งเพื่อที่จะลากให้เลเซอร์เนี่ยยิงไปทางซ้ายกับขอบมุมนะครับ แล้วเราจะไม่ได้ต้องไปยุ่งตรงนั้น แล้วก็หลบลูกบอลนะฮะ ไอ้ตรง damage กลมๆเนี่ยมันจะเป็นการปล่อยลูกบอลขนาดใหญ่ที่ลอยออกมาคล้ายๆบอสสองนั่นแหละ มันจะลอยมาไม่ได้เร็วแล้วก็ไม่ได้ช้าเกินไปเราวิ่งหลบทันอยู่นะครับ แล้วก็พอเลเซอร์มันออกแล้วเนี่ยเราก็ค่อยวิ่งหลบนะครับผม อ่ะก็แค่วิ่งหลบออกมานะครับ ประมาณนี้เลยไม่ได้ยากนะครับ แล้วก็ที่เหลือฆ่าบอสให้ตาย ตอนนี้บอสคลั่งแล้วนะฮะ ถ้าคลั่งแล้วเนี่ยโดนทีเดียวแตกนะฮะ อ่ะประมาณนี้เลยนะครับ ผมยังไม่ทันรู้ว่ามันคลั่งเนาะ ก็เลยแบบว่าตาย แล้วก็อือนาก็ชุบออกมานะฮะ เหมือนว่าจะโดน cancel skill นะครับผม ผมก็เลยไม่ได้ชุบออกมา แต่น่าจะตายแล้วบอสตรงนี้ ที่เหลือก็แค่ตีกันไปนะฮะ โอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมในการลง Challenge Season สาม อาจจะมีเงื่อนไขหรือว่า pattern ในการเล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเราใจเย็นแล้วก็เล่นไปตาม pattern ที่มันอ่าควรจะเป็นเนี่ยก็คือเราก็สามารถหลบ skill ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ทำให้การเล่นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะง่ายอยู่พอสมควรเลย หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับการลง Co-op Expedition ในด่านที่สามนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ง่ายเกินไปแล้วก็ไม่ได้ลำบากมากขนาดนั้นนะครับผมถ้าหากว่าใครรู้วิธีการเล่นตรงนี้แล้วเนี่ยเราลองไปฝึกซ้อมสัก สี่ห้ารอบเนี่ยก็คงจะทำได้แบบว่าไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะ ที่เหลือก็เป็นที่เพื่อนร่วมทีมแล้วแหละว่าเขาจะรู้หรือเปล่าว่าควรจะเล่นแบบไหนนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยเล่นสบายขึ้น แล้วก็ผ่านกันได้สำหรับทุกคนนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับช่อง Level ไฟว์ Channel นะครับยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายน้องๆทุกคน